กากจนเกินเยียวยา บอร์ดบริหารหงแดงลิเวอร์พูลประชุมด่วนถกเรื่องอนาคตอาร์เนอร์สล็อตไปต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดควันหลงของศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะพลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลครับที่แพ้คาบ้านอีกแล้วครับท่านศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นรอบลีกเฟสหงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ครับรับการมาเยือนของอาคาตุกะจากเนเธอร์แลนด์นะครับ PSV ไอโฮเฟน ซึ่งแน่นอนนะครับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยเพราะว่าแพ้ในลีกมา2เกมติดต่อกันล่าสุดก็แพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปคาบ้านเลยนะครับ3-0ซึ่งแน่นอนเกมนี้พลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลรวมไปถึงอาร์เนอร์สล็อตเองนะครับก็ต้องการที่จะ comeback กลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งนะครับก่อนเกมเนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็ต้องบอกว่ามีความหวังที่จะเห็นทีมเก็บ3แต้มได้อีกครั้งนะครับเพราะว่าผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้โดยเฉพาะเกมที่แอนฟิลด์ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับสามารถล้มทีมใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริดรวมไปถึงทีมอย่างเรอัลมาดริดได้นะครับดังนั้นเกมนี้เจอคู่ต่อสู้ที่ต้องบอกว่าวัดกันปอนต่อปอนรายชื่อผู้เล่นแต่ละคนของหงแดงเหนือกว่าเยอะครับแต่สุดท้ายครับทุกอย่างผิดคาดครับหงแดงลิเวอร์พูลคาบ้านอีกแล้วครับโดน PFC ไฮโฮเฟนนะครับบุกมาเอาชนะได้ถึง4-1ครับก็ต้องบอกว่าเกมรับของลิเวอร์พูลรั่วสุดๆไปเลยนะครับยิ่งไปดูในเรื่องของสถิติต่างๆก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่านี่คือการพ่ายแพ้นัดที่9จาก12นัดทุกรายการของลิเวอร์พูลแล้วก็ที่สำคัญนะครับเกมรับพวกเขารั่วสุดๆไปเลยครับเพราะว่าเสียไปถึง32ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตเริ่มที่จะสั่นคลอนแล้วนะครับเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยบอร์ดบริหารของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะครับเขาก็ได้มีการประชุมด่วนนะครับเพื่อหารืออนาคตของอาร์เนอร์สล็อตว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝั่งของบริหารของลิเวอร์พูลเขามีการขีดเส้นนะครับอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไปจนถึงเดือนมกราคมนะครับถ้าผลงานไม่ดีขึ้นในช่วงนั้นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกุนซือคนใหม่นะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์มันย่ำแย่จริงๆทำให้บริหารก็ต้องมีการประชุมด่วนว่าจะเอายังไงกันดีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยทรงบอลของลิเวอร์พูลมันย่ำแย่สุดๆแล้วนะครับแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเอาไม่อยู่ครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับดังนั้นโอกาสที่เขาจะกระเด็นตกเก้าอี้กุนซือของลิเวอร์พูลก่อนปีใหม่มีสูงมากจริงๆนะครับแต่ปัญหาของลิเวอร์พูลมันเด้ง2ต่อครับเพราะว่าการที่จะหากุนซือคนใหม่ เข้ามาเสริมทัพแล้วก็เข้ามาทดแทนเนี่ยเป็นงานที่ยากนะครับเพราะว่าตัวเต็งอย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิเวอร์กาสเซอร์ซึ่งเป็นเต็ง1แล้วก็เต็ง2อย่างอาโดนีอิลาโอลากุนซือเลือดสเปนิชนะครับของทางบอร์นมัธเนี่ยก็ยังมีงานที่ต้องทำอยู่นะครับหลายคนก็เอาชื่อของสตีเวนเจอราร์ดนะครับมาเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลแต่ผมบอกเลยว่าเจอราร์ดเนี่ยอาจจะเป็น choice ที่ยากซะหน่อยนะครับเพราะว่าคนที่จะเข้ามาสานงานต่อจากสล็อตกรณีที่โดนไล่ออกจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นกุนซือที่มากไปด้วยฝีมือและมากไปด้วยประสบการณ์และสามารถ control ยกระดับพาทีมกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับก็ต้องมารอดูว่าหวยจะไปออกที่ใครนะครับแต่ถ้าดูจากคุณสมบัติที่ไล่เรียงมาทั้งหมดนะครับซีเนดินซีดานอาจจะเป็นคนที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับต้องไปรอดูนะครับว่าสุดท้ายหลังการประชุมของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลเขาจะมีการฟันธงอาร์เนอร์สล็อตยังไงจะอยู่หรือไปเดี๋ยวเราได้รู้กันแต่ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลต้องบอกว่าสภาพมันไม่ไหวจริงๆนี่ก็เป็นข่าวสารความไหวนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเรานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ